นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ พัพพุชาดก ชาดกว่าด้วยวิธีให้แมวตาย ย้อนไปในอดีตกาล ในยุคสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยพระราชสมบัติ ปกครองแคว้นพาราณสีอยู่นั้น พระโพธิสัตว์ในยุคนั้นได้บังเกิดเป็นช่างสลักหิน ในเวลานั้นช่างสลักหินผู้นี้ได้เติบโตเจริญวัยเป็นหนุ่ม ศึกษาวิชาศิลปะจนสำเร็จแล้ว
อืม เอาละเราแกะสลักหินก้อนเนี้ยเสร็จทันเวลาจนได้ แหมงานเนี่ยยากเอาการ เล่นเอาเหนื่อยเลยแฮะ
โอ้โห นายท่าน ฝีมือท่านเนี่ย นับวันยิ่งเยี่ยมนะ สุดยอดจริงๆ
ถัดไปยังนิคมแห่งหนึ่งณแคว้นกาสี มีเศรษฐีอยู่ผู้หนึ่ง ซึ่งมีทรัพย์สินมากมายก่ายกอง เขาได้นำทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดฝังไว้ใต้ดินถึงสี่สิบโกติ
สมบัติเรามีมากขนาดนี้ เก็บไว้กับตัวจะเป็นอันตรายได้ ฝังไว้ใต้ดินดีกว่า ปลอดภัยไม่ต้องกลัวโจร
อืม ดีเหมือนกันท่านพี่ ทรัพย์สมบัติของเรามันเยอะซะจนไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ย เอาไว้ที่บ้านก็ล่อตาล่อใจโจรเปล่าๆ
อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องเศร้าก็บังเกิด เมื่อภรรยาของเศรษฐีได้ด่วนตายจากไป
โอ้น้องพี่ เจ้าไม่น่ารีบมาด่วนตายจากข้าไปเลย เฮ้ย ทรัพย์สินเรามีตั้งมากมาย แต่คนรักเราอะกลับมาตายจากไปอย่างนี้ มันช่างน่าเศร้านัก
แต่ด้วยความห่วงใยในทรัพย์สิน ภรรยาของเศรษฐีเมื่อตายจากไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นหนู กลับมาเฝ้ากองทรัพย์สินที่สามีตนได้ฝังเอาไว้อย่างมากมาย
ชาติที่แล้วเรากับสามีฝังทรัพย์สินไว้มากมาย อีกไม่นานสามีเราก็คงต้องตายจาก แล้วใครจะดูแลทรัพย์สินเหล่านี้เล่า เรานี่แหละที่จะขอดูแลทรัพย์สินเหล่านี้เอง
หลังจากนั้นอีกไม่นานเศรษฐีก็ตายจากไปเช่นกันโดยที่ไร้ซึ่งทายาทตระกูลนี้จึงขาดผู้สืบตระกูลบ้านของเศรษฐีก็ถูกปล่อยรกร้างกลายเป็นบ้านร้างไปในที่สุดโดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าใต้ผืนบ้านนี้มีกองสมบัติถูกฝังอยู่อย่างมากมาย ช่างสลักหินเมื่อผ่านมาพบบ้านร้างหลังนี้เข้าก็เกิดถูกชะตาประสงค์จะนำหินที่อยู่ในบ้านร้างนั้นมาทำการแกะสลักเป็นงานศิลปะตามความชอบ
อืม บ้านร้างหลังเนี้ยใหญ่โตโอ่โถงยิ่งนัก ไม่รู้เป็นบ้านของใครมาก่อน หินต่างๆที่อยู่ในบ้านน่ะปล่อยไว้ก็รกร้างเสียเปล่า ไม่มีประโยชน์ เรานำหินจากบ้านร้างหลังเนี้ยมาแกะสลักงานของเราน่าจะดีแฮะ
ฝ่ายนางหนูที่เฝ้ากองสมบัติอยู่นั้นเห็นความเคลื่อนไหวของช่างสลักหินอยู่ตลอดด้วยความที่ช่างสลักหินดูเป็นคนมีจิตใจงดงามนางหนูจึงรู้สึกถูกชะตากับช่างสลักหินยิ่งนัก
อืม พ่อหนุ่มคนนี้ดูไม่มีพิษไม่มีภัยดีแฮะ ท่าทางจะเป็นคนดี ช่างถูกใจเราซะแล้วสิ
นางหนูนั้นคิดว่าทรัพย์สมบัติมากมายที่ตนเฝ้าอยู่นั้นหากปล่อยทิ้งไว้ก็คงจะเปล่าประโยชน์เป็นแน่แท้หากนางนำทรัพย์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์น่าจะดีสักกว่า
เอ จะว่าไปเราจะเฝ้าทรัพย์พวกนี้ทำไม เอามาทำอะไรก็ไม่ได้ สู้หาทางใช้ทรัพย์นี้กับพ่อหนุ่มแกะสลักนั่นยังจะดีสักกว่า เอาล่ะ เอาตามนี้ดีกว่า
เมื่อคิดได้ดังนั้นนางหนูจึงตัดสินใจที่จะวางแผนการใช้เงินเหล่านี้ร่วมกับช่างสลักหินนางทำการคาบเหรียญกระสาบจากกองสมบัติมาหนึ่งเหรียญแล้ววิ่งไปที่ร้านของช่างสลักหิน
โอ้ อัศจรรย์นัก หนูคาบเหรียญกระสาบ <laughs> เป็นไปได้เยี่ยงไรเนี่ย แม่หนูเอ๋ย นี่เจ้าคาบเหรียญกระสาบมาทำไมหรือ
คืออย่างนี้ท่านช่างสลักหิน เรานำทรัพย์นี้ก็หวังจะมาแบ่งให้ท่านใช้ เพียงแต่ท่านนำทรัพย์นี้ไปแบ่งซื้อเนื้อมาฝากเราที่บ้านร้างบ้างก็พอแล้ว แล้วเราจะนำทรัพย์มาให้ท่านได้ซื้อทุกวันนะ
โธ่ เจ้าหนูเอ๋ย ที่แท้ก็เป็นเยี่ยงนี้นี่เอง ได้สิ เราจะไปซื้อเนื้อมาให้เจ้า เจ้าจะได้กินอิ่มหนำสำราญน่ะ ส่วนเงินส่วนที่เหลือ เราก็ขอรับไว้ตามความปรารถนาของเจ้าก็แล้วกัน ขอบใจเจ้ามากนะ แม่หนูเอ๋ย
ช่างสลักหินทำตามที่ให้วาจาไว้กับหนูทุกประการ เขานำเหรียญกระสาบนั้นไปแลกซื้อเนื้อจากในพระนครมาส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปฝากหนูและเก็บไว้ใช้เองอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้เนื้อมาแล้ว เขาก็จะนำไปให้หนูที่บ้านร้างกินทุกครั้ง และวันต่อไป หนูก็จะคาบเหรียญมาให้ช่างสลักหิน แล้วก็นำไปซื้อเนื้อมาฝากหนูอีก เป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยมา
อ้าวกินให้อิ่มกินให้อิ่มนะแม่หนู เจ้าน่ะคงหิวมากละสิ
อืม อร่อยจริงๆ นี่ท่านซื้อเนื้อชั้นดีขนาดนี้มาฝากเราเชียวหรือเนี่ย
อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีแมวเกเรตัวหนึ่ง หลงเข้ามาในบ้านร้าง เจ้าแมวเห็นนางหนูที่ผุดผุดโผล่โผล่อยู่ในบ้าน ก็วิ่งไล่จับตามนิสัยของแมวที่ชอบจับหนู
โอ้ยเจอของดีเข้าแล้ว <laughs> เจ้าหนูเอ๋ย แกเสร็จข้าแน่ เรื่องอย่างแกสัตว์ตัวเล็กอ่ะ เราล่ะชอบจริงๆ
อุ๊ย งานเข้าแล้วล่ะสิ เพ่นดีกว่าเรา
หลังจากไล่จับกันอยู่นาน ในที่สุดนางหนูก็ถูกเจ้าแมวเกเรจับเข้าจนได้ นางพยายามดิ้นรนร้องขอชีวิตกับเจ้าแมวเกเร
โอ๊ยพี่แมว เราเจ็บนะ ปล่อยเราซะเถอะอย่ากินเราเลย
ปล่อยให้โง่นะ นี่ข้าไม่ได้เล่นไล่จับนะ ข้าจะจับเจ้ากินนะเฟ้ย เรื่องอะไรจะปล่อยให้โง่ ข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ข้าจะกินเนื้อเจ้าซะตอนนี้แหละ อย่ามาร้องขอชีวิตซะให้ยาก
โธ่พี่แมว ฟังข้อเสนอของเราก่อนสิ หากท่านกินเราซะตอนนี้ ท่านก็จะอิ่มอยู่แค่มื้อนี้นั่นแหละ แล้วมื้อต่อไปท่านจะเอาเนื้อที่ไหนกินเล่า สู้ปล่อยเราไว้ ให้เรานำเนื้อมาแบ่งให้พี่แมวกินทุกวันไม่ดีกว่าหรือ ลองคิดดูดีๆนะ
เพ้อเจ้อเจ้าจะหาเนื้อมาให้เรากินได้ไงทุกวัน
โธ่เชื่อเราสิ เรามีเนื้อก้อนเบ้อเริ่มเลย กินคนเดียวไม่หมดหรอก ท่านสนใจไหม เราจะแบ่งให้ท่าน เราสามารถนำมาให้ท่านกินได้ทุกวันเลยนะ ถ้าไม่เชื่อก็ตามมาสิ เราจะพาไปดู
อืม ก็ได้ อย่าตุกติกนะเฟ้ย ไม่งั้นน่ะพ่อเจียนแน่
ในที่สุดเจ้าแมวเกเรก็เชื่อและยอมตามนางหนูมาดูเนื้อที่นางหนูสัญญาว่าจะแบ่งให้
นี่ไง ท่านเห็นไหม เรามีเนื้อจริงๆนะ หากท่านไว้ชีวิตเรา เราจะแบ่งเนื้อให้ท่านกินทุกวันเลยนะ
โอเค ได้เลย ตกลงตามนั้น อืม นี่เราโชคดีจริงๆนะ ไม่ต้องอยู่อย่างอดอยากอีกต่อไปแล้ว <laughs> โชคดีแมว
อยู่มาวันหนึ่งนางหนูก็ถูกแมวตัวอื่นจับไว้ได้อีกด้วยความที่ต้องการจะเอาตัวรอดนางหนูจำต้องใช้วิธีเดิมต่อรองขอชีวิตกับแมวตัวนั้นอีกครั้ง
อะไรนะเจ้าบอกข้าว่าจะมีเนื้อแบ่งมาให้ข้าทุกวันนะหรืออย่าขี้โม้นะเฟ้ยยิ่งเชื่อคนง่ายๆอยู่ด้วยเงี้ยว
จริงสิไม่เชื่อก็ตามมาดูที่รังของเราเลย
ด้วยเหตุนี้เนื้อที่ช่างสลักหินนำมาให้จากเดิมที่ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนเพื่อแบ่งให้กับแมวเกเรตัวแรกกลับกลายต้องมาแบ่งเป็นสามส่วนเพื่อให้กับแมวตัวนี้ได้กินอีกตัว
เงาขอโทษนะพี่ชายขอแจมด้วยคนนะนางหนูนั่นมันสัญญาว่าจะแบ่งให้เราเหมือนกันนะอ้าว
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจคิดซะว่าอยู่บ้านตัวเองนะ <laughs> แมว
โอ้ยคิดมาตลอดไม่เคยเกรงใจอยู่แล้ว <laughs>
เฮ้อสวยจริงๆเลยเรา
ไม่เพียงเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานนางหนูก็ถูกแมวตัวอื่นจับได้อีกก็ต้องใช้วิธีเดิมกันอีกและก็ถูกแมวอีกตัวหนึ่งจับได้อีกจึงต้องใช้วิธีเดียวกันนี้อีกเช่นกันสรุปแล้วนางหนูถูกแมวสี่ตัวจับได้ก็ต้องแบ่งเนื้อเป็นสี่ส่วนให้แมวทั้งสี่ตัวและเหลืออีกส่วนหนึ่งให้ตนเองกิน
อร่อยอร่อย นี่นี่ก็อยากกินนะเอาเอา อย่ามาแย่งกันได้ไหมเนี่ยทีนี้ก็ขอได้ไหมติดฟัน
เหลืออยู่จึงเดียวสวยจริงๆเรา
อยู่มาวันหนึ่งช่างสลักหินก็สังเกตเห็นว่านางหนูดูซูบผอมลงไปจากเดิมเยอะด้วยความเป็นห่วงช่างสลักหินจึงเอ่ยถามนางหนูว่า
แม่หนูเอ๋ยเหตุไฉนเจ้าจึงดูซูบไปเช่นนี้ล่ะไม่สบายหรือ
เออคือคือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้น่ะท่านช่างสลักหินจ๋า
นางหนูตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับช่างสลักหินฟังจนหมดสิ้น
โธ่ที่แท้เรื่องก็เป็นอย่างนี้นี่เองยายเจ้าถึงไม่รีบบอกเราเล่าไม่ต้องห่วงนะแม่หนูเดี๋ยวเราจะหาทางช่วยเจ้าเอง
ขอบคุณท่านมากนะท่านช่างเป็นคนดีจริงๆ
ช่างสลักหินใช้วิชาแกะสลักที่ตนมีจัดการแกะสลักแก้วผลึกใสให้นางหนูเพื่อนำไปครอบที่ปากถ้ำของนางหนูซึ่งหากดูเผินๆแล้วจะดูราวกับว่าไม่มีสิ่งใดปกปิดปากถ้ำอยู่ด้วยความใสของแก้วผลึกใสนั่นเอง
เอาละแม่หนูเอ๋ยเราจะครอบผลึกแก้วใสนี้นะแล้วเจ้าก็นอนอยู่ในถ้ำตามปกติเมื่อใดก็ตามที่พวกแมวเหล่านั้นมาระรานเจ้าอีกเจ้าก็ตวาดด่ามันไปด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่ต้องไปกลัวนะ
มันจะดีเหรอจ๊ะท่านทำอย่างเนี้ยพวกแมวนั่นมิโกรธเราแย่หรือ
ไม่เป็นไรนะเจ้าทำตามที่เราบอกเถิดแม่หนูเอ๋ย
จากนั้นนางหนูก็เข้านอนในถ้ำโดยที่ปากถ้ำมีผลึกแก้วใสปิดครอบอยู่จนกลางดึกเจ้าแมวเกเรตัวแรกก็มาที่ปากถ้ำและร้องเรียกให้นางหนูนำเนื้อมาให้มันกินเฉกเช่นทุกวัน
เฮ้ยเจ้าหนูข้ามาแล้วตื่นเดี๋ยวนี้ไปนำเนื้อมาให้ข้ากินเร็วๆเข้าข้าหิวไส้จะขาดอยู่แล้วรีบๆตื่นเร็วๆสิ
มาอีกแล้วเจ้าแมวเกเรนี่เราต้องทำตามที่ช่างสลักหินบอกสินะ
แต่หนนี้นางหนูไม่ยอมมอบเนื้อให้เจ้าแมวเหมือนเช่นทุกทีนางตัดสินใจรวบรวมความกล้าที่มีแล้วตะโกนด่าใส่แมวสุดชีวิตเหมือนที่ช่างสลักหินได้กำชับไว้
ไอ้แมวชั่วเรื่องอะไรข้าจะต้องเอาเนื้อไปให้เองกินด้วยวะเองไม่มีปัญญาไปหามากินเองหรือไงถึงต้องมาย่างของข้ากินอย่างนี้ถ้าหิวมากนะเองก็ไปกินเนื้อลูกตัวเองสิวะ
เจ้าแมวเกเรตกตะลึงพรึงเพริดคิดไม่ถึงว่าแม่หนูจะอาจหาญมาด่าตนได้ถึงเพียงนี้เจ้าแมวยืนโกรธจนตัวสั่น
หน่อยปากดีนะนางหนูบ้าข้ายิ่งหิวหิวอยู่ปากดีอย่างเนี้ยข้าจะจับเจ้ากินเคี้ยวให้แหลกเลยตายซะเถอะนางหนู
ด้วยความโกรธสุดขีดเจ้าแมวจึงพุ่งเข้าใส่นางหนูที่อยู่ในถ้ำหมายจะขย่ำให้สุดชีวิตโดยหารู้ไม่ว่าหายนะกำลังจะเข้ามาใกล้ตัว
แก ตายซะเถอะเจ้าหนูปากเสีย
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเจ้าแมวเกเรวิ่งเข้าชนกับผลึกแก้วใสที่ครอบปากถ้ำอยู่เข้าอย่างจังด้วยความแรงทำให้มันหัวใจแตกตาถลนออกนอกเบ้าตายทันทีอย่างน่าอนาถ และด้วยแผนอันแยบยลของช่างสลักหินนั่นเองในที่สุดเจ้าแมวเกเรก็ตายลงจนได้
เฮ้ยทำสำเร็จจริงๆด้วยต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวเจ้าแมวสามตัวที่เหลืออีกแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าแมวเกเรอีกสามตัวที่เหลือก็ทยอยตายกันไปทีละตัวด้วยแผนการเดียวกันนี้เองและนับแต่นั้นมานางหนูก็อยู่อย่างปลอดภัยไม่มีแมวตัวใดมาระรานอีกเลย
ต้องขอบคุณช่างสลักหินผู้นั้นจริงๆเลยต่อไปเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องอยู่อย่างอดอยากอีกต่อไปแล้ว
นับแต่นั้นมานางหนูก็อยู่อย่างปลอดภัยและเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่างสลักหินได้ช่วยตนไว้นางหนูจึงนำเหรียญกระสาบมามอบให้กับช่างสลักหินทุกวันวันละ สองถึงสาม เหรียญทั้งสองมีไมตรีให้กันและกันอย่างมีความสุขต่อมานางหนูก็มอบทรัพย์สมบัติที่ตนเฝ้าอยู่ทั้งหมดให้แก่ช่างสลักหินและนับจากนั้นทั้งคู่ก็รักษาไมตรีที่มีให้กันจนแก่เฒ่าสิ้นอายุไขไปทั้งคู่ เมื่อนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาตรัสเล่าจนจบแล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประชุมชาดกว่า แมวตัวที่หนึ่งได้หนูหรือเนื้อในที่ใด แมวตัวที่สองก็เกิดในที่นั้นได้ ตัวที่สามที่สี่ก็เกิดตามๆกันมาทำนองนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ แมวเหล่านั้นในครั้งนั้นจึงรวมเป็นสี่ตัว ก็แลรวมกันแล้ว ก็กินเนื้อทุกวัน แมวเหล่านั้นเอาอกกระแทกถ้ำด้วยแก้วผลึกนี้ ถึงความสิ้นชีวิตไปหมดแล้ว แมวทั้งสี่ในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุทั้งสี่ นางหนูได้มาเป็นมารดานางกานา ส่วนช่างแก้วผู้สลักหิน ได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แหละ